สวัสดีค่ะ วันนี้ มาทำ ถั่วผัดพริก กับหมูทอด แล้วก็เราจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วยนะคะ วันนี้วัตถุดิบก็คือกะทิ พริกแกง แล้วก็ใส่กะปินิดหน่อย แล้วก็ น้ำตาลนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ วุ้นเส้น แล้วก็หมูทอด หมูทอดนี้มันมีอยู่ในตู้เย็นไง เราซื้อมาจากหลังกระทรวง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เราน่าจะตั้งชื่อว่า ผัดพริก ถั่วสายใยรัก <laughs> เริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็เอา ปิดไฟก่อนนะ โอเค ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วเราก็ เอากะทิใส่ลงไปกะทิไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ให้มันพอ ให้มันมีรสชาติอูมามิอูมามินะ แค่นี้พอ แล้วเราก็ เดี๋ยวเราให้มัน นี่เลย ก็เอาพริกกับกะปิใส่ลงไปนะคะผัดกับ กะทิก่อนให้มันหอมๆ นี่เลย อันนี้ ถ้าใครอยากจะใส่น้ำปลาลงไปก็ได้นะก็คือชิมรสชาติที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไป อันนี้เราต้อง คนให้มันกะทิกับ ตัวเนี่ยมันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวมีไฟนิดนึงไฟแรงไปนิดนึง โอเค เอาไฟอ่อนๆก่อน นี่เลย ใส่กะทิไปอีกนิดหนึ่งให้มันนัวๆหน่อย นี่ จ้า นะคะ ก็คนคนคนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ อันนี้เราก็เอาถั่วเพราะถั่วมันสุกยากหน่อยเอาถั่วใส่ไปก่อน ผัดคลุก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 เข้าไป อะไรนะ ก็เอาน้ำตาลลงไป เพราะน้ำตาลเนี่ยมันละลายยากหน่อย มันเป็นน้ำตาล เขาเรียกว่างดน้ำอ้อยอะค่ะ มันแข็ง ถั่วลงไป เสร็จแล้วเราก็เอา สายใยรักวุ้นเส้นใส่ลงไป ใส่วุ้นเส้นลงไป อันนี้คิดขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่า แบบ อยากรับประทาน เอาน้ำลงไปนิดนึงให้วุ้นเส้นมัน อ่อนตัวหน่อย เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผัดวุ้นเส้นให้มันสะดวกสะดวก ประเดี๋ยวน้ำมันจะระเหยออกไปเอง นี่จ้า เร่งไฟได้แล้วค่ะนี่ นี่เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน นะคะ น้ำตาลไม่ละลาย ต้องช่วยมัน ช่วยให้มันละลาย นี่ จะสุดท้ายแล้ว จะสุดท้ายแล้ว เราก็ใส่หมูลงไป แล้วก็ ที่เหลือ นี่ผัดให้มันเข้ากัน ผัดให้มันเข้ากันสัก อย่างเงี้ย สัก 2-3 นาทีนะคะ นี่วุ้นเส้น ความจริงถ้าเรา วุ้นเส้นนี้ต้องตัดหน่อยนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยมันจะยาว แล้วบางทีถ้าผู้สูงอายุมันจะติดคอได้นะคะ วุ้นเส้นเนี่ยเราใช้วุ้นเส้นท่าเรือค่ะ เพราะว่ามันอร่อยที่สุด อ้าว แล้ว น่าจะเสร็จ มา ตักจานไปจาน นี่เราก็ได้อาหารหนึ่งมื้อที่ทำโดยฝีมือเราเอง นี่นะคะ เห็นไหมพวกเรา วันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ